สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติ คนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาพูดมาคุยมาพบมาเจอกันกับแนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ หรือคริสตศักราช 2020 นะครับนะ ก็เมื่องวดที่แล้ววันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะวันที่ 16 ผมไม่ได้ทำนะครับนะไม่ได้เผยแพร่แบ่งปันเนาะ แต่ก็ทำให้สมาชิกอยู่นะ ส่งให้สมาชิกอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เข้าหรอก <laughs> น่าเสียดายมากๆ ผมวาง 7 ล่างนะครับกับ 9 จริงๆแล้วไม่ทำนะครับ สมาชิกทักมาช่วงก่อนหวยออก 1 ชั่วโมงอะนะครับ อยากได้ผมก็เลยทำให้นะด้วยความเร่งรีบนะครับ วาง 7 ล่างนะ 7 มันอยู่หลักแสนนะเนาะ ก็มีตัวเดียวที่เข้าข่าย แล้วก็มีเลข 3 ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวรองอันดับสุดท้ายผมไว้หลักแสนนะเนาะ นะครับอ่ะโอเค อันนี้ไม่เข้าก็ผ่านไปนะครับ แต่ส่วนของงวดวันที่ 12 นะครับ 12 นี่ออก 6 9 9 3 6 7 2 เนาะ ก็ได้อยู่นะอันนี้สูตร ปักหลักเนาะ นี่เข้า 6 7 2 ด้วย นะครับ อันนี้ถ้าใครได้ดูคลิปคงจะโอเคอยู่ นี่ วิ่งบนนี่ก็เข้าตรงเต็มๆเลยนะครับ 72 นะครับ เมื่องวด วันที่ 12 นะครับ ถือว่าเป็นการสรุปผลงานแล้วกัน ส่วนงวดนี้นะครับ3 4 5 6 7 นะครับ นี่คือเลขคาดการณ์ส่วนเลขวิ่งนะครับ บนนี่ผมวาง 4 กับ 7 เด่น 7 นะครับ ล่างวาง 6 กับ 5 นะ เด่น 6 นะครับ ยังเอา 6 อยู่นะ 6 มา 2 งวดแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นเพียงการ เป็นเพียงตัวเลขคาดการณ์นะครับ จากการวิเคราะห์มโนผลหวยลาวย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย นะผมก็จะไล่ยาวเลยนะ เสียเวลามา 2 นาทีแล้ว7 3 7 4 7 5 7 6 7 7นะผมนำเสนอในรูปแบบเดียวกันกับหวยฮานอยนะ 6 3 อีกเหรอ 6 4 6 5 6 6 6 7 ตัวรองนะครับ 43 44 45 46 47 53 54 5 5 5 6 5 7 ตัวรองอันดับสุดท้ายก็คือเลขไหนล่ะที่เหลือเนี่ย เลข3นะครับ 3 4 3 5 3 6 3 7 1 2ลืม33ได้ไง <laughs> นะ คือนะครับอย่างที่ผมคุยไว้นั่นแหละนะ มีเลขแค่5ตัวนะครับถ้าเชื่อมั่นในแนวทางเลข5ตัวผมเนี่ยก็เอาเฉพาะ2ตัว25ชุดนี่แหละนะครับ ถ้าท่านสามารถนำไปใช้งานได้ทั้งหมดก็25ชุดนี่แหละปลอดภัยดี นะครับ แต่ถ้าเชื่อมั่นผมมากๆก็นี่7กับ6นะครับนะ แล้วถ้าเชื่อเพื่อนผมมากจริงๆนะครับอันนี้ก็นำไปรูดนะ7กับ6เนี่ยถ้าเชื่อผมนะ <laughs> แต่ถ้าเชื่อมากๆเลยนะ ตามนี้เลยนะครับ74 76 75นะครับ64 65 67กับ76มันตัวเดียวกันผมจะไม่เน้นให้นะครับ ผมจะมาเน้น มาดูเลขดับนะ เลขดับคือ78 79 70 71 72นะครับ68 69 60 61 62มันมีวิธีการคิดอยู่วิธีการหนึ่งที่ผมพูดประจำนะเนาะทั้งไทยทั้งลาวทั้งฮานอยนะครับ ก็คือจะมีเลขตัวเดิมเหลือจากงวดที่แล้วมาติดเด่นในงวดถัดไปแน่นอนเพราะมันก็เห็นอยู่แล้ว แม้แต่63เนี่ยงวดก่อนหน้านี้มันอยู่ เนี่ย36อะเนาะ72เนี่ย ก็ยังมี7มาเหลือนะครับ63ก็มาขึ้นบนเนี่ย เพราะฉะนั้น เลขที่ติดเด่นในงวดที่แล้วก็จะมีเลข8เนาะ ใช่ นอกนั้นก็มีในเลขคาดการณ์หมดเลย3ก็มี6ก็มี7ก็มีนะครับ78นะครับ68งวดที่แล้วออก88เนาะงวดนี้66ส่วน63 <laughs> ผมจะไม่เน้นนะเพราะว่ามัน แต่ก็มีอะไรมันก็น่าจะเกิดขึ้นได้แหละนะครับหวยลาวหวยฮานอย เกิดขึ้นประจำ มาดูที่3ตัวนะครับวินจากเลข5ตัวเนี่ยจะได้10ชุดแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม ผมลืมเปิดแฟลช นะครับ 3 4 5 3 4 6 3 4 7 4 5 6 4 5 7 5 6 7 5 6 5 6 7 5 6 7แล้วก็5 6 3นะครับ ต่อไปก็6 7 3 6 7 4สุดท้ายก็7 3 5 10 ชุดนะครับไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หาม อย่างที่บอกไว้นะครับถ้าเชื่อผมก็เอาในวงกลม นะ <laughs> ถ้าเชื่อแนวทางผมนะถ้าเชื่อมั่นในแนวทางกันนะก็เอาแค่ในวงกลมหรือไม่ก็ เป็นรูดนะครับส่วน เลขวิ่งบนนะครับ4กับ7ก็3 4 7เลย6 7 4นะครับ4 5 7นะครับก็แค่นี้3ชุดนะครับ เพราะจะมีสมาชิกมาแซวบ่อยๆว่าเต็มหน้ากระดาษยังไม่เข้าอีก <laughs> นะครับเต็มหน้ากระดาษขนาดนี้ ใครจะเอาไปเล่นไหวนะครับถ้าเชื่อมั่นในแนวทางผมนะครับก็เอาเฉพาะในวงกลมตัวที่ผมเน้นให้นะครับ แต่ถ้าเผื่อขาดเผื่อเหลือหรือ ลดความเป็น เพิ่มความเป็นไปได้นะครับก็ เอามันทั้ง25ชุดเนี่ยนะครับ ส่วน3ตัวก็เอามันทั้ง10ชุดเลยนะครับอะไรประมาณนี้ มาที่แนวทางเพิ่มเติมนะครับจากเลขดับ8 9 0 1 2ก็จะเป็น8 4 7 9 4 7 0 4 7 1 4 7 2 4 7นะเป็น15ชุดแล้วนะสำหรับเลข3ตัวนะครับนะ15ชุดแล้ว เน้นตัวไหนผมก็เน้นนี่ไง8 4 7เพราะ ผมคาดว่า8จะยังเหลือนะครับ แต่แค่มันไม่มีอยู่ในเลขคาดการณ์เฉย ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางนี้ก็เอา8ไปรูดด้วยก็ได้นะ <laughs> จะบนหรือจะล่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วิธีการตรวจสอบนี่ผมยังไม่ได้คิดเลยว่าจะ เลขเหลือเนี่ยจะวางบนหรือวางล่าง หรือวางล่างนะครับ แนวทางเพิ่มเติมสุดท้ายนะครับ เลขดับ9 8 9 0 1 2เนี่ยวินเป็นเลขชุด3ตัวด้วยนะ8 9 0 8 91 892 901 902 012 018 128 129 แล้วก็สุดท้าย 280 นะครับ ถ้า อยากเผื่อเพิ่มความเป็นไปได้มากนะครับ ทั้งหมดนี่ 25 ชุดนะ เลข 3 ตัวที่ผมนำเสนอ มีทั้งหมด 25 ชุดนะครับนะ 1แหละ หากเลข 3 ตัวบนแตกอยู่ฝั่งเลข เด่นเนาะ 3 4 5 6 7 นะ แบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หาม 2 บรรทัดสีแดงนี่ก็จะเข้านะครับ จะเข้าตัวเน้นหรือเปล่านั้นยังไม่ทราบนะ และก็ถ้า 3 ตัวบนแตกแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามอยู่ฝั่งเลขดับเนี่ย 8 9 0 1 2 ก็โอเคนะครับ วิธีการของผมก็จะเข้า หรืออันนี้ ผมทำขึ้นมาเผื่อฟุกเฉยๆนะ <laughs> นะผมทำแล้วมันเคยเข้าไงนี่ งวดนี้ก็เข้านะ627นะงวดวันที่12ที่ผ่านมาเนี่ย ผมวาง2กับ7บนนะ แล้ว6เป็นเลขดับผมก็เลยจับ6กับ7 6มา วินเป็นเลขชุด3ตัวกับเลข2ตัวบนนะครับ2ตัวที่วางบนมันก็ได้จริงๆอะนะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอีกแนวทางหนึ่งคือเลขแต้มสูงนะครับคูณด้วย3ผมจะมาเผยแพร่ในพรุ่งนี้แล้วกันนะครับนะ จริงๆแล้วผมว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ผม ยึกยักอยู่ไม่ค่อยสบายตัวก็เลยยาวมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับโอเค เจอกันคลิปถัดไปนะครับ แต้มสูงคูณด้วย3คงที่นะครับก็คือเลข8คูณ3เท่ากับ24เนาะ24ก็จะเป็น0 1 2 4 5 6 7นะเจอกันพรุ่งนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับช่องทางการติดต่อ ผมจะทิ้งไว้กล่องบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ